ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้อากาศดีดีค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วค่ะ เข้า ทงไฮ่ทงนา นั่นแหละค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ในธรรมชาติน้ำมันเสานะคะก็คอกไว้ พาพี่น้อง ไปยามเบ็ดก่อนพี่ค่ะ ใส่เบ็ดไว้แต่เมื่อคืนน่ะจ้ะ นี่ก็ปลูกต้นมะเขือไว้นะจ้ะเนาะ กำลังงามเลยจ้ะ นี่ก็คอกควายนะจ้ะ นี่ค่ะควาย สงสัยอยากกินหญ้าแล้วพี่น้อง พุ่นละเพิ่ง ห่านอยู่ ฉันเอาหญ้าให้กินนะจ๊ะเนาะ ถ้าพี่น้องมายามเบ็ดก่อนจ้ะ ใช้เบ็ดถิ่มไว้ละพี่น้อง โอ้ยข้าวกำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ยได้ปลาเลยพี่น้อง โอ้ได้ปลาคอจ้ะ โอ้ยตัวบักใหญ่เลยจ้ะ นั่นน่ะ ติดเบ็ดแล้วพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ปลาตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ได้ป่นด้วยจ้ะ ไปกะ นี่ก็ปลูกหมกบวบไว้เนาะจ้ะเนาะ ไว้จะกิน ข้าวกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวไว้ ใส่เบ็ดถิ่มไว้แต่เมื่อคืนก็ไปยามก็ได้ปลาข่อ ตะป่นพอดีค่ะ ตักน้ำมาล้างถ้วยกันพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้น นั่นน่ะค่ะไก่ มื้อนี้น้ำบ่ไหลพี่น้อง น้ำก็บ่ไหลจ้ะ แข้งกำลังเป็นหน่วยนะจ๊ะ ออกดอกแล้ว จ้า จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะคะ แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ